สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาโอนย้ายข้อมูลจากโทรศัพท์มือถือนะครับ เข้าสู่คอมพิวเตอร์นะครับ โดยที่เราไม่ต้องใช้สาย USB นะครับผมเป็นการโอนถ่ายผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ คล้ายๆระบบ AirDrop ของโทรศัพท์ iOS นะครับผม สิ่งนั้นก็คือ Snapdrop นั่นเองนะครับผม ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้นะครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับผม ครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับต้องการที่จะโอนไฟล์จากโทรศัพท์มือถือ iPhone iOS นะครับเข้าสู่คอมพิวเตอร์โดยที่ไม่ต้องผ่าน iTunes หรือว่าสาย USB นะครับ เพื่อนๆสามารถใช้วิธีนี้ได้นะครับ โดยวิธีนี้นะครับ เพื่อนๆจะต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตระหว่างโทรศัพท์มือถือกับคอมพิวเตอร์ของเพื่อนๆนะครับ อันดับแรกนะครับผมให้เพื่อนๆเข้าไปที่ ให้เพื่อนเข้าไปที่ Safari ของโทรศัพท์เพื่อนๆนะครับ ให้พิมพ์ไปว่า Snapdrop ครับ ผมจะพิมพ์ Snapdrop นะครับ ปึ๊บ เข้าไปที่ลิงก์แรกเลยครับ ปึ๊บ หลังจากที่เราเข้า Snapdrop เสร็จเรียบร้อยนะครับ ถ้าเกิดว่าโทรศัพท์มือถือกับคอมพิวเตอร์ของเพื่อนๆนะครับ เชื่อมอยู่อินเทอร์เน็ตเดียวกันนะครับ มันก็จะเจอคอมพิวเตอร์ของเพื่อนๆอยู่นะครับ ให้เพื่อนกดไปที่รูปคอมพิวเตอร์ตัวนี้ครับ ปึ๊บ แล้วกดเลือกคลังรูปภาพเลยฮะ แล้วกดเลือกคลังรูปภาพครับ ปึ๊บ เพื่อนๆสามารถเลือกรูปภาพที่เพื่อนๆจะ Snapdrop เข้าไป เพื่อนๆจะส่งเข้าไปในคอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับ ผมจะส่งรูปที่ผม อ่าที่ผมต้องการนะครับ ผมต้องการรูปนี้ เอางานสองรูปนะครับ แล้วกดที่เพิ่มมุมขวาบนครับ พอเรากดเพิ่มบนมุมขวาบนนะครับ ตรงหน้าจอคอมพิวเตอร์ของเราก็จะขึ้นรูปภาพที่เราเลือกในโทรศัพท์มือถือไว้ให้เรากด save เลยนะครับผม เพื่อนๆก็กด save ในคอมพิวเตอร์เลยครับ หลังจากเพื่อนๆกด save นะครับ คอมพิวเตอร์ก็จะดาวน์โหลดไฟล์ของเพื่อนๆเป็นไฟล์ดาวน์โหลดปกติเลยนะครับ แค่นี้นะครับง่ายๆ เพื่อนๆสามารถย้ายไฟล์จากโทรศัพท์มือถือ ไปยังคอมพิวเตอร์โดยที่คุณภาพเนี่ยลดลงน้อยมากๆเลยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม ถ้าเกิดว่าชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับผม คอมเมนต์เพื่อแบ่งปันไอเดียใต้คลิปด้านล่างนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ